สวัสดีครับ วันนี้น้องเฮมมาปั่นจักรยานนะครับ มาแล้ว โอ้โห เก่งมากเลย จักรยานเป็นอะไรครับ เดี๋ยววันนี้น้องเฮมจะไปดูเรือครับ ปั่นจักรยานก่อนใช่ไหมครับเฮม วันนี้เฮมจะพาเพื่อนๆไปดูเรือครับ ไปดูเรือที่ไหนครับ ดูเรือที่ไหนครับเฮม อ๋อ ไปดูเรือที่นู่นเลย เดี๋ยวค่อยนั่งมอไซค์ไปนะครับ วันนี้โอเคครับ ตอนนี้น้องเฮมก็มาถึงซักน้ำแล้วครับ โอ้โห น้ำเขียวมากเลย เฮมทำอะไรครับ ตอนนี้เฮมก็เอาก้อนหินนะครับ โยนไปในน้ำครับ เห็นอะไรครับเมื่อกี้เฮม เห็นคางคก คางคกตัวใหญ่ไหมครับ คางคกตัวใหญ่ไหม ว้าว ใหญ่มากเลย อยู่ไหนคางคกอยู่ไหนครับ อ๋อ คางคกลงไปในน้ำแล้ว ใช่ครับ คางคกลงไปแล้ว ครับ เฮมก็เลยเอาก้อนหินน่ะโยนไปในน้ำ โยนไปทำไมก็ไม่รู้ ครับ โยนไปทำไมครับเฮม โยนทำไมครับ ครับ โยนไปทำไมครับ อ๋อ ครับ เมื่อกี้คางคกอยู่ไหนครับเอม อ๋อ คางคกลงไปในน้ำแล้ว ครับ คางคกลงไปแล้วครับ ใช่ไหมครับ ครับ เฮ้ย วันนี้ไปดูเรือไหมครับเอม ไปดูเรือกันไหม ไปกันไหมครับ โอเค ไปดูเรือกันครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ไปดูเรือก่อนครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่ท่าเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห เรือกำลังมาครับ ตอนนี้เรือก็กำลังมาครับ ว้าว เฮ้ย บ๊ายบายหน่อยครับ ตอนนี้เฮมก็บ๊ายบายใหญ่เลยครับ ตอนนี้เฮมก็มาถึงที่ดูเรือเป็นที่เรียบร้อยครับ มาถึงเรือก็มาพอดีเลยครับ ก็ถือว่าโชคดีไปครับ เรือกำลังมาอีกอีกลำแล้วครับเฮม
เล่นเรือ
ครับ เรืออยู่ไหนครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วครับมาถึงก็มืดพอดีเลยครับ ตอนนี้เรือก็กำลังมาอีกลำนะครับ มาแล้วครับ ก็ตอนนี้เวลาก็น่าจะประมาณหกโมงเย็นแล้วครับ
อุ้ย อุ้ยมา
มาแล้วเรือก็มาพอดีเลย
โอ้
โอ้โหเรือคันใหญ่เลยครับ ตอนนี้น้องเฮมก็ได้เห็นเรือไปแล้วสองลำครับ คนก็ค่อนข้างแน่นมากครับ
ตอกแล้วเนี่ย
โอ้โห น่าจะมาอีกลำครับ
จอดมีลำหนึ่งมา
น่าจะมีอีกลำกำลังมาครับ เฮมเรืออยู่ไหนครับเรืออยู่ไหนครับ โอ้โหเรืออยู่นู่นครับ
กำลังมาอีกลำครับ
อ๋อ อ๋ออีกลำก็กำลังมาตอนนี้เรือมาเยอะมากเลย ก็ตอนนี้ก็ทีนี้ก็มีสองลำครับ แล้วก็ไม่มีอีกลำกำลัง มาครับ
ไปเก็บของมา
ตอนนี้ก็มีอีกลำกำลังมาแล้วครับ
มีสองลำกำลังจะชนกันอ่ะดูดิ
โอ้โหมาแล้
ว้าวมีสองลำเลยอ่ะ
ว
เห็นไหม
เห็นไหมตอนนี้ก็มีคนเต็มไปเลยครับ
โอ้โหดูน้ำดิอย่างแรงอ่ะโอ้โห กระเด็นมาตรงนี้เลยเหมดูดิ โอ้ยจอดจอดจอดรอก่อนนู่นนู่น
เรือไปไหนแล้วเฮมไปนู่นแล้วครับโอ้โหคนก็แน่นมากเลย
โอ้ คนคนเต็มเลยอ่ะเต็มเรือเลยอ่ะเล่นกัน ไม่ต้องลงลงไม่ได้นี่นะไม่ได้นะ
น้ำก็แรงมากครับ
น้องเห็นมาดูกับพ่อกับแม่นะครับใช่ไหม
วันนี้ เฮมก็ได้มาดูเรือนะครับปกติแล้วเฮมก็ไม่ดูมาดูเรือทุกวันครับ ตอนนี้เฮมก็ลงไปแล้ว เฮมครับ กลับบ้านได้ยังครับ หันหน้ามานี่หน่อยครับ
กลับบ้านครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ
บายบายก่อนบายบายก่อน
เฮมเฮมจะกลับบ้านแล้วใช่ไหมครับบ๊ายบายก่อนครับ
บายบายก่อนครับ
เออจะดูเรือให้
โอ้โห ยังไม่อยากกลับครับ อยากดูเรือต่อครับ แต่ตอนนี้ก็เรือก็ค่อนข้างจะเงียบแล้วครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็ว
โอเคบายบายเพื่อนๆก่อนครับบายบายก่อนครับ
อ่าถอดแมสด้วย
บายบายก่อนครับบายบายเหม
บ๊ายบายบ๊ายบายครับ
บายบายก่อนบายบายก่อน
บ๊ายบายครับสวัสดีครับด้วยบ๊ายบายลูก
บายบายครับ โอ้โหยังไม่อยากกลับครับ โอเคก็วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับบายบายก่อนครับ